สวัสดีค่ะ วันนี้จะพา เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ก่อนจะไปรับชมมาฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะคะ ก่อนจะไปฟังงวดนี้นะคะ ไปสรุปผลงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วนะคะ ก็ให้เด่นอยู่ที่แปด วิ่งเจ็ด แล้วก็วิ่งศูนย์นะคะ แปดก็จะเข้าแปดศูนย์นะคะ แปดศูนย์ศูนย์แปดนะคะ แล้วก็เจ็ดหกหกเจ็ดนะคะ สปป.ลาวจะเล่นเป็นเกณฑ์ล่างนะคะ สำหรับหกเจ็ดนะคะ กับแปดศูนย์นะคะ ไปสรุปผลงวดต่อไปกันเลยค่ะ งวดนี้นะคะ แอดก็ให้เด่นอยู่ที่เจ็ด วิ่งแปด แล้วก็วิ่งหก รูดหกนะคะ เจ็ดนะคะ แอดก็จะให้เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด เจ็ดแปดแปดเจ็ด แล้วก็เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะคะ แปดนะคะ แอดก็จะให้แปดศูนย์ศูนย์แปด แปดสองสองแปด แปดหกหกแปด แล้วก็แปดเก้าเก้าแปดนะคะ หกนะคะ ก็จะให้หกศูนย์ศูนย์หก หกสามสามหก หกสี่สี่หก แล้วก็หกเจ็ดเจ็ดหกนะคะ ไปดูตัวที่แอดชอบนะคะ เจ็ดนะคะ แอดก็จะชอบ เจ็ดแปดแปดเจ็ด กับเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะ แปดนะคะแอดก็จะชอบ แปดหกกับแปดเก้านะคะ ส่วนหกแอดก็ชอบหกสามกับหกสี่นะคะ ชอบเป็นการส่วนตัวนะคะใครที่ชอบก็ตามนะคะไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ เป็นเพียงแนวทางนะคะไปดูชุดเบิ้ลกันเลยนะคะ ชุดเบิ้ลนะคะแอดก็จะให้เจ็ดเจ็ด แปดแปด หกหก และก็เก้าเก้านะคะ ชุดสามตัว ชุดสามตัวนะคะแอดก็จะเจาะให้ หนึ่งเจ็ด หกแปดเก้า สามหกสี่ แล้วก็เจ็ดแปดหกนะคะ ก็จะสรุปผลได้ประมาณนี้นะคะ ท้ายนี้นะคะก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะมีแต่ความโชคดีเฮงๆปังๆนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ทางช่องนำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทางมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็ไม่ว่ากันนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ